แต่เนี่ยความพิเศษของมันคือโช้คที่ใส่เนี่ยเป็นของฟิต โช้คตัวนี้ครับมันสามารถปรับสูงต่ำได้ ตัวนี้ปรับ 16 แล้วก็ใครที่อยากจะไปใส่พวกล้อแม็กสวยๆยางบางๆอะไรเงี้ย โช้คตัวนี้ครับมันสามารถปรับสูงต่ำได้ครับผมสวัสดีครับผมแจ็คแม็กยางซิ่งตลาดไทยครับ วันนี้ก็สถานที่ใหม่ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ Profender ครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันครับ Profender เขาให้เราได้มาลอง test รถครับรถที่เรา test นี่เป็นรถ ตอนนี้รู้สึกว่าเป็นรถในกระแสเหมือนกันครับเป็นรถครอบครัวเป็นในครอบครัวเพราะว่าอย่างตัวผมก็จะมีรถครอบครัวอยู่ที่บ้านอยู่แล้วได้มาลองรถครอบครัวครับก็จะได้รู้ว่าเรามาใส่โช้ค Profender กับรถรุ่นนี้มันดีขนาดไหนครับ นี่ครับผมรถรุ่นนี้นะครับตัวนี้เป็น Denza D9 ครับเป็นรถครอบครัวของค่าย BYD ครับเรื่องโฉมแล้วก็เรื่องภายในเงี้ย สุดยอดเลยคันนี้รถครอบครัวเอาใจคนไทยครับก็ถามว่า BYD นี่เป็นเบอร์ต้นๆของจีนเลยนะครับก็ที่ผลิตรถนี้มาแต่ว่ารุ่นนี้ความพิเศษของวันนี้ที่เรามา test อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองขับดูว่าความเร็วประมาณนี้หรือเวลาเราตกหลุมลงเนินลงอะไรเงี้ยว่าจะนุ่มจะนิ่มแค่ไหนครับ นี่คันนี้เลยกับเจ้า Denza D9 ครับกับโช้ค Profender ครับเดี๋ยวเราไปดูเลยครับเจ้า D9 คันนี้ใส่เป็นโช้ค Fit Series นะครับตัวนี้ปรับได้ 16 ระดับก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะเป็นคนขับก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะขับได้สักระยะหนึ่งเดี๋ยวผมจะเป็นคนนั่งเดี๋ยวเราไปเลยครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่เจ้า Denza D9 ครับผมต้องบอกเลยว่าข้างในนี่แบบ โหสุดยอดแบบนั่งสบายนะอันนี้คือรูปลักษณ์ภายในแบบ สวยมาก สีสวยงานสวยงานละเอียดครับ ต้องบอกว่ารถรุ่นนี้แบบว่าซื้อขับเองก็หล่อนะซื้อนั่งก็แบบว่าเป็นผู้บริหารเลยเนาะ นี่ตอนนี้เราได้มาลองแล้วต้องบอกว่าคันนี้ตัว D9 คันนี้คือให้ยางมาเป็น235 60 18แต่เป็นของ Continental ครับแต่เนี่ยความพิเศษของมันคือโช้คที่ใส่เนี่ยเป็นของฟิต ตัวนี้ปรับ 16 แล้วก็ใครที่อยากจะไปใส่พวกล้อแม็กสวยๆยางบางๆอะไรเงี้ย โช้คตัวนี้ครับมันสามารถปรับสูงต่ำได้ก็จะเป็นทั้ง standard แล้วก็ลูกค้าถ้าอยากให้เตี้ยก็ไปโหลดได้สถานที่ลองก็จะเป็นถนนอย่างนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบโค้งแบบโค้งเยอะยังไม่รู้สึกว่าเข้าโค้งคือก็เข้าโค้งแรงในระดับหนึ่งก็ถือว่ามันนิ่มมันไม่ได้โยนปกติรถตู้ที่เราได้เคยใช้หรืออะไรเงี้ยครับมันจะ เลี้ยวแต่ละโค้งเนี่ย มันจะโยนนิดหนึ่งแต่นี่คือข้อแตกต่างตอนนี้ที่ผมได้มาลองขับเนี่ยคือมันไม่โยนตอนนี้เราอยู่ที่ บรมครับถนนบรม ก็มีเป็นถนนยางมะตอยครับไม่มีรอยต่อเยอะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวไปตรงเส้นสามพราน จะเป็นถนนคอนกรีตที่มีรอยต่อเยอะที่สุดรถคันไหนที่แบบว่าอ่านทุกเส้นรอยต่อเนี่ยเริ่มพิจารณาได้แล้วว่า ต้องอัปเกรดเรื่องโช้คแล้วนะฮะ นี่เรามาแล้ว รอยต่อนี่แบบรัฐบาลเขาทำมาให้ โอ้ตอนนี้ก็นี่ว่ากล้องนี่กล้องจะได้ยินรอยต่อไหมแต่ว่าสำหรับผมนั่งนะเส้นเนี้ยเสียงรถซิ่งออกมาโช้คมันแข็งอยู่แล้วมันอ่านทุกเส้นอะง่ายๆถนนเส้นเนี้ยส่วนมากเราจะวิ่งเส้นบรมเส้นนี้เราจะไม่ค่อยมา ถนนแบบคอนกรีตเนี้ยวิ่งรู้เลยว่ามันแบบรอยต่อตอนนี้เสียงก็ได้ยินเป็นเสียงลม แต่ลมรถมันเก็บเสียงได้ดีนะแต่ไม่ได้ยินเสียงรอยต่อเลย
เตรียมตัว
นี่ครับ140นะครับคอสะพาน โอ้ย สุดยอด
ลงไปไม่ต้องเบรก
โอ้
เลี้ยงโค้งไปเลี้ยงโค้งเลี้ยงโค้งไป
ลงสะพาน 150
ออกโค้งไป
นี่ครับ นี่ ตัวนี้ครับ เทโค้ง130ปล่อยมือโคตรนิ่มอ่ะ นิ่มจริง โอ้แจ๋วเลยครับนี่เราเหยียบฝาท่อมาตลอดเส้นเลยนะครับ เอาสิ ผมมานั่งข้างหลังแล้วครับ ข้างหลังนี่แบบ นั่งสบาย นั่งสบายตัวนี้มีจอให้ด้วย รถเขาทำถึงจริงๆครับ ตัวนี้มี นะ เหมือนนั่ง first class บอกเลย มีโต๊ะทำงานตัวนี้มีจอนี่ตัวนี้ปรับนวดได้ด้วยนะครับ โอ้ข้างหลังแบบสุดยอดเลยอ่ะดีนี่โซเฟอร์ผมครับโซเฟอร์ผม พี่ชัยครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้รับบทเป็น
พี่ชัยจาก Profender ครับ
พนักงานขับรถนะฮะ
<laughs>
หนึ่งวันนะฮะก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่แจ็คนะครับวันนี้ก็มารีวิวนะฮะ ตอนนี้แจ็คแม็กซิ่งนะครับ ตลาดไทยก็ทำรถแนวนี้นะก็ไปติดตามกันได้นะครับฝากนี่นะครับพี่แจ็คแม็กซิ่งนะครับหน้าตาเนี่ยใส่แว่นอย่างเงี้ยครับนี่คนนี้นะโอเคนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับกับ
นี่
Profender ทุกซีรีส์ทุกรุ่นแจ็คแม็กซิ่งก็ไปสอบถามกันได้
ก็ต้องขอบคุณพี่ชัยเหมือนกันครับผม
ครับ
ที่มาขับรถให้ผมได้นั่งสบายๆอย่างนี้ให้มาลองช่วงล่างนี่ตอนนี้ถ้าผมนั่งสบายๆอย่างนี้ ถ้าเลขไมล์ถ้า2เลขไมล์ได้ไม่ผิดกฎเนี่ยเลขไมล์น่าจะมี130แล้วเนี่ย เร็วมากคือหลับได้อะไรได้แบบไม่ สบายแบบ ไม่โยนเนาะพูดถึงเนาะ ดีดีแบบแบบดีเลยอะ ต้องบอกเลยว่า feeling ในการนั่งหลังที่แบบว่าดีดีเลยทีเดียวครับผมสำหรับโช้ค Profender ที่มาใส่รถ Denza D9 คันนี้ครับ มันแก้อาการของการเหวี่ยง รถตู้เนี่ยครับคือ ข้างหลังอะยังไงก็เหวี่ยง เลี้ยวยังไงข้างหลังมันโยนเหมือนคือรถอะมันเป็นทรงเหลี่ยมครับ แล้วรถมันยาวใช่ไหมเวลาเรานั่งเลี้ยวเงี้ยเราก็ต้องเหวี่ยงจะข้างหน้าจะสบายกว่าข้างหลัง ข้างหน้าอาจจะเอ้ยเหวี่ยงแค่นี้ข้างหลังอาจจะเหวี่ยงเยอะอะไรเงี้ยครับและนี่คือปัญหาของรถทรงนี้ทรงแบบทรงกล่องแบบนี้ครับทรงที่เป็นรถครอบครัวต้องบอกเลยว่าโช้คฟิต ของ Profender เนี่ยครับที่ใส่กับรถรุ่นเนี้ยรถ D9 เนี่ยเพราะว่า ผมได้มานั่งเนี่ยผมว่ามันโอเคนะ เก็บเสียงได้ดีแล้วก็เก็บรายละเอียดของถนนเนี่ย ผมว่าโอเคเลยเพราะวันนี้เราลองวิ่งแต่ถนนคอนกรีตก็จะนั่งนี่โอ้โห โอ้นี่เลี้ยวแทบ drift อ่ะนี่ผมยังนั่งนิ่งเลยเนี่ยจริงๆใจคือที่รู้ว่าเลี้ยวแรงเพราะใจเราหวิว แต่การนั่งเอาเฉยๆเลยสบายๆนี่ถ้าวางอาหารได้ไม่ร่วงนะ ได้ไป test รถ ต้องบอกเลยว่า feeling ในการขับดีมาก คือโช้ค Profender ตัวฟิตปรับ 16 ระดับตัวนี้ครับ ที่ใส่ในรถตัว Denza D9 เนี่ยครับ อารมณ์ในการขับเนี่ยดีมาก แล้วก็ การที่เราได้เบรกได้เร่งได้เลี้ยวอะไรเงี้ย มั่นใจกว่าเดิมเยอะทุกๆในการขับทุกๆในการเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยครับ ด้วยโช้คที่เขาเซตมาแล้วเนี่ยสำหรับรถรุ่นนี้รถเป็นรถ7ที่นั่งรถครอบครัวแบบเนี้ยครับ คือต้องบอกเลยว่าในการเซตของ Profender ที่เป็นโช้คฟิตตัวนี้ที่ใส่กับรถตัว Denza D9 เนี่ยครับ มั่นใจเวลาขับ เมื่อสักครู่นี้ก็คือแฟนผมได้นั่งไปด้วย เลี้ยวเลยอะไรเงี้ยไม่มีบ่นเลย แล้วก็ หลังจากที่เราได้ขับมาแล้วเนี่ยเราได้ลองไปนั่งเป็นคนนั่งแล้ว แล้วก็จะมีพี่ชัยจาก Profender ครับ ก็ได้มาลองขับให้เรานั่งโอ้พี่ชัยขับโหดกว่าผมเยอะแกเลี้ยวแกเบรกแกอะไรเงี้ย ผมนั่งสบายครับ นั่งแบบชิลอ่ะใครที่ กำลังมองหารถรุ่นนี้อย่าง D9 ก็อย่างผมตัวผมเป็นตัวแทนอย่างโช้ค Profender ครับ ก็จะมีโช้คจำหน่ายนะครับ ก็ใครที่ใช้รถทรงนี้หรือเป็นทรงเก๋งเล็กเก๋งใหญ่ แล้วก็เป็นทรงกระบะทรงลุยทรงอะไรเงี้ยครับ ติดต่อสอบถามผมได้ผมก็เป็นร้านแจ็คแม็กยางซิ่งเป็นหนึ่งตัวแทนของ Profender ครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับผมแจ๊คแม็กยางซิ่งตลาดไทยครับ